รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทย เพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะการใช้ชีวิตนะคะ วันนี้ใครมีสัตว์เลี้ยงไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกฝนความรับผิดชอบนะคะ และเรียนรู้เทคนิคที่จะมอบความรักให้กับสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยมีสองสาวกับเพื่อนสี่ขานะคะ สาวคนแรกชื่อว่าน้องไม้นะคะ จะมากับน้องหมาพันธุ์จิ๋วปอมเปอเรเนียนที่มีชื่อว่าเจ้าการ์ตูนค่ะ ส่วนสาวคนที่สองนั้นมีชื่อว่าปูจ๋านะคะ จะมากับเจ้ากัจจังนะคะ เป็นน้องหมาพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ค่ะ ด้วยภารกิจจะฝึกหมาหน้าตาบ้านๆให้กลายเป็นน้องหมาแสนรู้ให้ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ที่เคยเลี้ยงน้องหมาแบบตามใจตามใจนะคะ ต้องมาฝึกฝนอดทน เรียนรู้แบบฝึกหัดชีวิตกับเพื่อนสี่ขา จะสนุกสนานและโอลหม่านแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
สาวน้อยตัวกลมแก้มยุ้ยตาเม็ดหวยจี้ที่มีเพื่อนซีสี่ขาตัวฟูน่ารักพันธุ์ปอมเมอเรเนียน เธอมีชื่อว่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไม้หมาชื่อการ์ตูน นิสัยเขาจะเป็นติดพี่ชาย ติดพี่สาว เป็นหมาที่ขี้น้อยใจอ่ะ อุ้ยท้อง
ไม่เพียงแค่รักน้องหมาของตัวเอง
แดงนะ
แต่น้องไม้นั้นยังแบ่งปันความรักให้กับน้องหมาทั่วราชอาณาจักรอีกด้วยค่ะ
แดงออกมา ไปละ
นิสัยของเขาคือเขาจะร่าเริงชอบเล่น แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยก็เหมือนว่าเขาจะรักอย่างมีเหตุการณ์หนึ่งผมมีตัวหนึ่งเขาดื้อผมก็ตีแล้วเสียงมันร้อง น้องไม้เขาได้ยินเขาออกมามอง แต่พอผมเผลอปุ๊บเขาจะไปจับ สุนัขตัวนั้นอะแต่แอบเข้าไปในห้องเขาจะโอ๋กอดเป็นไงมั่งลูกอะไรไงอะไรอย่างเงี้ย
เดินเดินนี่มานี่ มานี่แล้วแล้ว
และสาวน้อยไซส์ S หน้าตาน่ารักที่มีเพื่อนซี้ไซส์ XL ตัวใหญ่แต่ใจดี พันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ เธอมีชื่อว่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปูจ๋าค่ะ หมาของหนูชื่อว่ากัจจัง กัจจังอันนี้ใส่ชอบเล่นซนชอบอ้อน แต่ว่าไม่ค่อยอยู่นิ่งๆ ดื้อ โอ๊ยกัจจังมานี่ มานี่ นั่งลง
เขาเป็นคนชอบรักสัตว์ เห็นสุนัขที่ไหนไม่ได้ชอบ ที่ชอบจะเล่นชอบจับชอบนั่นชอบอุ้ม ถ้ายิ่งเป็นตัวเล็กเนี่ยจะไปเอามาอุ้มมาเล่นเป็นเด็กร่าเริงชอบสนุก ชอบคุย ก็ชอบมีมนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างรอบบ้าน คุยเก่งอะไรเก่ง ชอบช่วยเหลือคน
เพื่อฝึกฝนความรับผิดชอบ ความมุมานะอดทน และการเอาใจใส่ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธี มาจึงพาน้องไม้น้องปูจ๋าและน้องหมามาปฏิบัติภารกิจ ฝึกหมาบ้านให้กลายเป็นหมาแสนรู้ค่ะ และตอนนี้นะคะมาก็พาน้องไม้น้องปูจ๋านะคะ แล้วก็น้องหมาที่น่ารักมาที่ศูนย์ฝึกสุนัข จ้า อยากไปฝึกใจจะขาดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไป ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพักเป็นศูนย์เรียนรู้ฝึกฝนของสารพัดสัตว์โลก ไม่เพียงแค่น้องหมา แต่ว่าน้องแมว นก หนูก็สามารถฝึกได้เช่นกันค่ะ โดยมีพี่เลี้ยงที่แสนจะรักสัตว์ มาเป็นคุณครูช่วยฝึกสอน ดูแลทั้งการกิน การขับถ่าย และการนอนค่ะ และนี่คือพี่วันชัยเจ้าของศูนย์ฝึกสุนัขแห่งนี้ค่ะ เป็นกูรูที่มีประสบการณ์การฝึกสุนัขบ้านๆให้ฉลาดแสนรู้ และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังน้องหมาซุปเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายตัวค่ะ
หนูจะถามว่าสุนัขพันธุ์ไหนที่ฝึกง่ายที่สุด
ถ้าพูดถึงสุนัขที่เราเห็นกันในเมืองไทยนะคะ สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลจัดว่ามี IQ อยู่ในอันดับที่2นะคะของสุนัขทั้งหมดในโลกนี้
ซึ่งสี่ลำดับแรกของน้องหมาแสนรู้คือบอร์เดอร์คอลลี่ พุดเดิ้ล เยอรมันเชฟเฟิร์ด และโกลเด้นรีทรีเวอร์ พันธุ์เดียวกันกับน้องหมากัจจังของปูจ๋านั่นแหละค่ะ ส่วนพันธุ์ปอมเมอเรเนียนของน้องไม้นั้นจัดอยู่ในลำดับที่ 25 ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมและการเลี้ยงดูสุนัขของผู้เลี้ยงด้วยนะคะ
หยุด
แล้วถ้าปอมจะฝึกง่ายป่ะคะ
จริงๆแล้วฝึกไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงระดับ IQ เนี่ยก็จะเป็นรองพุดเดิ้ลเขาสุนัขทุกสายพันธุ์ทุกตัวสามารถฝึกได้ แต่มีข้อแม้ว่าคนที่จะฝึกต้องมีจิตใจ มั่นคง และต้องมีความรักให้กับสุนัข แล้วก็อย่างที่สองสำคัญมากอีกเหมือนกันนะคะ คืออะไรคือต้องหมั่นทบทวนหมั่นฝึกฝนทำบ่อยๆพูดบ่อยๆนะคะคุยกับเขาบ่อยๆเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้จากเรานะคะ
และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการฝึกน้องหมาในครั้งนี้ พี่วันชัยก็ขอเสนอการแสดงน้องหมาแสนรู้ให้เด็กๆกันก่อนค่ะ โชว์แรกเป็นน้องหมาพันธุ์คอรี่กับการฝึกฟังคำสั่งขั้นพื้นฐานค่ะ
ดีมากเอ๊ะนะ ไอ้นั่นดีมากคอย ดีมากบอก ดีมากดีมากดีดีมากน้องเพื่อนนอนไม่นอนลูก ดีมากนอนดีม
และโชว์ต่อมาก็เป็นการฝึกสุนัขแสดงกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น กระโดดเชือก กระโดดลอดห่วง เดินขนานกำแพง เดินถอยหลัง หมุนตัว และติดตาเดินบนไม้กระดานแบบนี้ค่ะ ซึ่งการแสดงต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ฝึกกันง่ายๆนะคะ ต้องใช้ทั้งเวลา การทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ กว่าน้องหมาจะทำได้แบบขั้นเทพอย่างนี้ค่ะ ขอลายเซ็นไหม
จริงๆแล้วการจะฝึกเนี่ยนะครับถ้าอยากให้สุนัขเขาเก่งแบบ สุนัขที่แสดงเมื่อกี้ ก็จะต้องมาจากอะไรครับมาจากการฝึกพื้นฐานก่อนนะครับเพราะว่าอย่างสุนัขเราเองเนี่ยยังซนยังดื้อยังไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหมคะเราก็ต้องค่อยๆสอนเขานะคะแต่ว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยง่ายที่สุดเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราเริ่มเจอกันวินาทีแรกเนี่ยเห็นเลยแต่ละคนจูงสุนัขนี่จูงกันแบบทุลักทุเลมากใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่าโดนกัจจังจูงไม่ใช่จูงกัจจังนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการจูงเดินกันก่อนเลยดีไหมวันหลังเวลาเราพา น้องการ์ตูนหรือว่าน้องกัจจังไปเดินเที่ยวไหนหรือว่าพาไปหาคุณหมอจะได้เดินได้อย่างถูกวิธี วิธีการจูงสุนัขเดินเนี่ยนะคะจับสายจูงให้สั้นนะคะถ้าสุนัขตัวใหญ่เอาสายจูงเนี่ย ม้วนผ่านมือเราสักหนึ่งรอบ เพื่อเวลาที่มีอะไรที่เขาสนใจเขาอยากจะ พอเขาวิ่งกระชากตัว สายจะได้ติดล็อกอยู่ นะคะไม่รูดพอหลังจากที่เรา ล็อกสายมาอย่างนี้แล้วนะคะวิธีการจูงคือ เราจะเดินไปทางไหนก็ตามให้เราขยับ สายไปทางนั้นอยากให้เขาเดินช้า เราขยับมาข้างหลัง ถ้าต้องการเขาเดินเร็วเราขยับไปข้างหน้าเวลาจูงเดินสำคัญที่สุดอย่าให้สุนัขก้มลงพื้นเลียพื้นตามท้องถนนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีเชื้อโรคอะไรบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการจูงแล้วปล่อยให้สุนัขดมสุนัขเลียเนี่ยก็จะเลียเอาเชื้อโรคเข้าปอดเข้าตัว เขาก็จะไม่สบายเขาก็จะป่วย เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการจูงให้ดูหนึ่งครั้งนะคะมาก็จังไป มาดีครับ ก็จังมา ดีครับ เห็นไหมครับ หยุด ดีครับดีมาก